ตลาดหุ้นตลาดคริปโตร่วงหนักเลยนะครับหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าที่คิดกดดันให้เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยแรงกว่าคาดก็เป็นไปได้นักลงทุนหวั่นนะครับเทขายยับเลยฮะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตัวเลข CPI ครับล่าสุดเนี่ยที่เด้งแรงไปกว่า 8.6% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกว่าสูงสุดในรอบ 40 ปี อันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ตื่นตาตื่นใจอะไรนะครับแต่การเกิดครั้งนี้ทำให้หุ้นนะครับนักลงทุนต่างๆนาต่าง panic เทขายยับเลยครับโดยตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้นะครับก็ร่วงไปกว่า 880 จุดครับส่วนของ NASDAQ เนี่ยนะครับร่วงหนักกว่านะครับเพราะว่าร่วงไปถึง 3.5% เลยครับและที่หนักไปกว่านั้นเนี่ยคือตลาดคริปโตนั่นเองนะฮะเพราะล่าสุด Bitcoin เนี่ยร่วงหลุด 25,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ร่วงแรงกว่า 11% เลยครับในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับนอกจากถูกกดดันเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับหรือว่าตลาดโดยรวมที่มันแตกแล้วเนี่ยปัจจัยส่วนตัวก็ยังมีด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปต่อไปแล้วกันนะแต่วันนี้เนี่ยขอพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจก่อนนะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยครับคุณแลร์รี่ซัมเมอร์นะก็เป็นอดีตคลังคนหนึ่งนะครับที่ออกมาวิจารณ์เฟดมาฟาดเฟดเลยนะครับบอกว่าเฟดเนี่ยนะครับ action ช้าเกินไปนะครับและท่าทีที่เฟดเนี่ยทำต่อเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องเหมือนเรื่องล้อเล่นเหมือนเรื่องตลกเลยครับคุณแลร์รี่ซัมเมอร์เนี่ยเคยได้ออกมาบอกนะครับเรื่องของเงินเฟ้อก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็พูดถึงการเกิด recession นะครับเพราะเขาคิดว่าการที่เฟดจะทำการ soft landing เนี่ยเป็นไปได้ยากมากนะครับและครั้งนี้เนี่ยเห็นภาพเลยว่าเฟดเนี่ยเอาเงินเฟ้อไม่อยู่นะครับแล้วก็ทายผิดแล้วทายผิดเล่าผิดผิดซ้ำๆซากๆครับก็เรียกว่าทีมบริหารเศรษฐกิจชุดนี้เนี่ยครับก็มีปัญหากันเยอะนะฮะล่าสุดคุณเจนเยเลนใช่ไหมครับก็เป็นคลังปัจจุบันเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยคิดผิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ชั่วคราวนะซึ่งคุณเจอโรม พาวเวลเองจากทางเฟดเองก็คิดแบบผิดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเราอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยที่ตัวเลขออกมาเกินความคาดหมายนี่นะครับถึง Impact ต่อตลาดทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยร่วงยับเลยนะครับเพราะว่าเคยมีการเฟ้อประมาณ 8.3% นี่แหละนะฮะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นยังดีดเขียวอยู่เลยเนี่ยทำไมครั้งนี้เนี่ยถึง Impact เป็นด้านลบนักนะครับต้องบอกไปนี้ก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับตลาดหุ้นก็กังวลนะครับเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเฟดขึ้นไป2ครั้งนะครั้งแรกเนี่ย 0.25 ครั้งต่อมาเนี่ย 0.5% นะครับแล้วก็มีคำพูดประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะ 0.5 ต่อไปหรือว่าจะ 0.75 หรือเปล่าเนี่ยตามแรงการเกิดของเงินเฟ้อนะครับหลายคนก็คาดหวังว่าเงินเฟ้อเนี่ยคงจะใกล้จบแล้วล่ะมั้งนะฮะซึ่งถ้าดูก่อนหน้านี้เนี่ยครับเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 8.5 ถูกไหมครับแล้วมันก็ค่อยๆลงไปเหลือ 8.3 ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับซึ่งทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยมันเลยจุดพีคไปแล้วหรือเปล่านะครับแบบว่าโอเค 8.5 8.3 มันก็สูงนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะใกล้จุดพีคแล้วอาจจะเป็นขาลงแล้วก็เงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวอย่างที่ทางเฟดอย่างที่ทางคลังว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับทำให้นักลงทุนหลายคนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเฟดก็คงขึ้นแค่ 0.5 แหละเพราะว่าเงินเฟ้อมันพีคแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยครับพอเงินเฟ้อเนี่ยมันเกินกว่าคาดเป็น 8.6 เนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันไม่ได้จบละมันเหมือนยังมีอีกระลอกหนึ่งทำให้นักลงทุนกลัวว่าโอ้โหอาจจะได้เห็น 0.75% เนี่ยมาได้ครับพอตลาดเนี่ยเริ่มกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 0.75% แล้วเนี่ยนะครับก็ชัดเจนครับพอดอกเบี้ยขึ้นสูงแรงเนี่ยเพื่อจะเบรกเงินเฟ้อเนี่ยนะครับจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยโดนกดดันอย่างหนักนะครับและล่าสุดครับตัว bond yield เนี่ยหรือว่าผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีของอเมริกาเนี่ยนะครับก็เล่นขึ้นไป 3.2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่ามองอีกนัยหนึ่งคือตลาดเนี่ยมองว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ย 0.75% เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ในฝั่งของนักวิชาการในฝั่งของนักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มมองทิศทางเดียวกันก็คือเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะต้องไปต่อนะครับแล้วก็เฟดอาจจะต้องขึ้นดอกเบี้ยที่แรงกว่าที่คาดนะครับแต่คำว่าแรงกว่าที่คาดเนี่ย 0.75% นี่ถือว่าแรงไหมนะครับหลายคนก็มองว่าเฮ้ย มันน่าจะเอาไม่อยู่ครับซึ่งหากมองในอดีตเนี่ยในปี 1970 ถึง 1980 เนี่ยจะเห็นภาพว่าจะเป็นช่วงหนึ่งที่เงินเฟ้อเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับก็คือ 40 ปีที่แล้วนั่นแหละนะฮะก็วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงที่น้อยกว่าแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับซึ่งเห็นภาพว่ามันมีการขึ้นถึง 5% นะครับแล้วก็ขึ้นไปถึง 10% แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดถึงมัน 15 เกือบ 15% เลยครับแต่ทุกๆครั้งเนี่ยที่มันขึ้นแรงอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยที่แรงกว่านะครับหรือว่ามากกว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะฮะอย่างเช่นถ้าเงินเฟ้อ5เนี่ยครับเฟดจะขึ้นไปถึงประมาณ9ครับหากมองดูในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับตลอดเวลาเลยเนี่ยนะฮะตัวสีฟ้าเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยมันก็จะข่มตัวเส้นสีแดงเสมอคืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงกว่านะครับเรื่องของเงินเฟ้อตลอดเวลาเลยนะครับแต่มาปัจจุบันนี้แหละนะครับสีแดงนะฮะหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่าดอกเบี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้ยิ่งสูงหนักเลยนะครับปัจจุบันดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณแค่ 1% เองนะครับแต่ว่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยเล่นไปประมาณ 8.5 8.6 นะครับและซึ่งหากมองในอดีตจะเห็นภาพว่าการ action ของเฟดเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะล่าช้าอย่างที่คุณราลี่ซัมเมอร์บอกนั่นแหละนะครับเพราะถ้าขึ้นดอกเบี้ยแค่ 0.5 0.75 เนี่ยนะครับมันจะไปข่มเงินเฟ้อที่รุนแรงขนาด 8 เนี่ยได้อย่างไรล่ะฮะและการเกิดเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ใช่ที่จะหยุดเองนะฮะหมายความว่าถ้าวันนี้เงินเฟ้อค่าน้ำมันแพงนะครับตัวเลขค่าครองชีพหรือว่ารายจ่ายของประชาชนเนี่ยมันก็จะเติบโตสูงขึ้นสูงขึ้นด้วยพอประชาชนอยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ได้นะครับก็ต้องเรียกร้องเรื่องของการขึ้นเงินเดือนถูกไหมฮะขึ้นค่าแรงหรือว่าช่วยอุดหนุนต่างๆนานาทำให้รัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องอัดฉีดเข้ามาพอขึ้นค่าแรงปุ๊บสินค้านะครับบริการต่างๆนานาหรือต้นทุนธุรกิจก็สูงขึ้นถ้าต้องขึ้นราคาสินค้าต่อมันจะหมุนเวียนเป็นทอดๆอะไรแบบนี้นี่แหละนะครับดังนั้นเนี่ยเงินเฟ้อถ้ามันเกินตัวเลข 5% เนี่ยมันควรจะต้องรีบเบรกให้เรียบรวดเร็วเบรกก่อนที่แบบว่ามันค่อยๆลุกลามไปถึงค่าแรงต่างๆนานาไม่งั้นเนี่ยมันก็จะไม่ทันแล้วก็จะบานปลายไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือในมุมมองของคนนักวิชาการที่มองว่าเฟดเนี่ย action ช้าเกินไปแล้วมันจะไม่ทันเอาครับเพราะว่าดูในอดีตเนี่ยครับก็มีท่าทีที่ aggressive มากในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อจะข่มตัวเลขอย่างชัดเจนเลยนะครับซึ่งจะต้องจับตาดูในช่วงเวลาต่อจากนี้จนถึงปลายปีเลยนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยเอาอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเมื่อเอาอยู่อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่อยู่ล่ะตามที่คุณรันซัมเมอร์บอกว่ามัน ขึ้นดอกเบี้ยมันน้อยเกินไปเนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ยนะครับหมายความว่าอาจจะมีการต่อเวลานะครับในการขึ้นดอกเบี้ยยาวไปถึงปลายปีและอาจจะเกิน 3% ก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าไม่อยู่อีกล่ะในปีหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ยนะครับโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าตลาดหุ้นจะอ้วกจะอ่วมขนาดไหนถ้าดอกเบี้ยขึ้นไปถึง 5-6% นะครับนี่ก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปนะแต่เห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเองนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มีความคาดการณ์นะว่าจะสูงถึง 0.75% นะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเขาเรียกว่าดีดแรงเกินกว่าคาดถึง 8.6 นะครับแล้วคนสงสัยว่าทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยที่ 8.3 เนี่ยเงินเฟ้อนะหลายคนมองว่าเฮ้ยน่าจะคลี่คลายแล้วนะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะครับนั่นก็คือคนหลายคนมองว่าเงินเฟ้อเนี่ยเลื่อนเลยจุดพีคไปแล้วนะฮะจาก 8.6 เป็น 8.3 ถูกไหมครับมันต้องน่าจะลงไปแต่วันนี้เนี่ยพอมันตัวเลขมันเซอร์ไพรส์เป็น 8.6 อีกทีนึงนะครับทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่เลยจุดพีคไปนี่นาทำให้อาจจะกดดันให้ทางเฟดเนี่ยครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รุนแรงเกินกว่าคาดถึง 0.75% ก็ได้ครับพอเป็นแบบนั้นเนี่ยครับตลาดหุ้นตลาดบอนด์หรือแม้กระทั่งเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับเลยนะครับอดีตขุนคลังคุณลอเรนซ์ซัมเมอร์ได้ออกมาบอกอีกนะครับว่าเฟดเนี่ยทำการยึกยักชักช้าเกินไปนะครับท่าทีแบบนี้เนี่ยเอาไม่อยู่หรอกนะครับเพราะมัวแต่กังวลเรื่องของจะ soft landing จะให้เศรษฐกิจไม่กระทบนะฮะแต่ดูยังไงเนี่ยก็หลีกเลี่ยง recession ยากนะครับและจะคุมเงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ด้วยนะครับหากมองลงในอดีตเนี่ยนะครับมันต้องปี 1970 ถึง 1980 เนี่ยนะครับเงินเฟ้อขึ้นไป 5 ขึ้นไป 10 ขึ้นไป 10 15 แบบนี้นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยนะครับเคยพุ่งแรงเกินกว่านั้นอีกเป็นหลัก 10% หลัก 20% เลยครับก็เรียกว่าเงินเฟ้อในยุคแบนปี 1970 เนี่ยมันลากยาวไปถึง 1980 เลยใช้เวลาควบคุมเงินเฟ้อถึง 10 ปีเลยนะฮะและขึ้นดอกเบี้ยขนาดนั้นเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะครับและวันนี้เนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยก็เรียกว่าน้อยกว่าไอ้ครั้งนั้นแค่ครั้งเดียวเองนะครับและขึ้นดอกเบี้ยแค่ขยิกขยัก 0.5 0.25 0.75 อะไรเงี้ยมันจะไปเอาอยู่ได้ยังไงและเงินเฟ้อเนี่ยนะครับพอมันเฟ้อมากจนทำให้ค่าแรงต้องขึ้นเนี่ยพอค่าแรงขึ้นปุ๊บสินค้าก็ขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบค่อยๆไหลเฟ้อกันเป็นทอดๆมันควรต้องเบรกตั้งแต่ตอนแรกไม่ใช่ปล่อยให้มันไหลแบบนี้ครับถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยดอกเบี้ยจะขึ้นที่เท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างน่าตกใจว่าถ้าจะเอาตามอดีตเนี่ยต้องเป็นหลัก 10% เลยหรือเปล่าเนี่ยค่อนข้างโอ้โหแอบใจหายเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องจับตาดูตอนต่อไปนะครับว่าจะ action อย่างไรนะจะมีความก้าวร้าวดุดันขึ้นเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่าแต่สุดท้ายยังไงตามในตลาดหุ้นเนี่ยเรียกว่ามีอันตรายรออยู่ในภายภาคหน้าอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดสมาชิกกดข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันครับขอบคุณทุกคนในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ